เรามาดูส่วนประกอบของน้ำยากันนะคะเนี่ยป้าลินก็มีนี่ค่ะมีพริกน้ำยาแล้วก็กระชาย ปลาอินทรีเค็มแล้วก็เกลือ แล้วก็ปลาช่อนต้มนะคะแล้วก็กะทิเราเคี่ยวไว้ เคี่ยวกะทิไว้เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ
กะทินี่
เคี่ยวก่อนเคี่ยวให้แตกมัน
ประมาณเท่าไหร่นะ
เอาแล้วแต่ว่าทำมากทำน้อย
อ่า
วันนี้ป้าลินทำปลาช่อน2 กิโล
ปลาช่อน2 กิโล
ป้าลินก็เอา1 ต่อ 1อ่ะป้าลินก็เอา
หัวหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะคือว่ากะทิเนี่ย2 กิโลเหมือนกันกับปลาเหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาผัดพริกกันนะคะเดี๋ยว
อ๋อก็คือต้องต้มกะทิเคี่ยวกะทิให้มันเดือดก่อนใช่ไหมครับ
เคี่ยวก่อน ฮะต้มปลาแล้วก็เคี่ยวกะทิให้แตกมัน
ให้สุกก่อนแตกมัน
ฮะเดี๋ยวเราจะมาผัดพริกแล้วเราก็จะทำน้ำยา เดี๋ยวนะคะ ปลาเมื่อกี้ที่ต้มเอาไว้นะคะป้าลินก็มาแกะก้าง แล้วก็ปลาเค็มเอาไปย่างแล้วก็มาแกะก้างเนี่ยใส่เป็นนี้เลยค่ะปลาเค็มกับปลาช่อนใช่ไหมคะตอนนี้เราก็จะมาตำนะคะตำแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำยากันนะคะ บางคนก็ใช้ปั่นค่ะแต่ป้าลินไม่เอาป้าลินว่าปั่นน่ะมัน เนื้อปลามันเป็นน้ำไปหมดเลยค่ะถ้าเราโขลกแบบนี้เนื้อปลายังจะมีเป็นเนื้อปลาฟูๆนะคะเพราะฉะนั้นบ้านป้าลินจะตำเอาอะค่ะเนี่ย ปลาช่อนแกะก้างเสร็จแล้วก็มาตำเดี๋ยวเนื้อปลาจะฟูนะคะเดี๋ยวเราก็ทำน้ำยาค่ะ เนี่ยปลาที่ตำเมื่อกี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาใส่เอาตรงหางกะทิค่ะ เนี่ยตำเสร็จแล้วนะคะมาใส่ที่หางกะทินะคะ เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่กะทิที่ต้มตอนแรกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะตอนแรกเป็นหัวนะคะตอนแรกมันเป็น
อ๋อนี่คือหางกะทินะฮะ
แล้วเราก็เอาปลาใส่ใช่ไหมคะปลาที่โขลกนะคะเราก็ใส่แล้วก็มาละลายน้ำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปผัดพริกนะคะผัดพริกแล้วเดี๋ยวมาผัดพริก
คือหางกะทินี่ก็ต้มแล้วเหมือนกันถูกไหมครับ
ต้มแล้วค่ะต้มแล้วเอาปลาใส่แล้วก็มาผัดตรงผัดพริกนะคะ
โอเค
เนี่ยเราเคี่ยวหัวกะทิจนแตกมันใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาน้ำพริกอะค่ะน้ำพริก
พริกแกง
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่พริกแกงคั่วนะคะมันเป็นน้ำพริกทำน้ำยาค่ะ
อ๋อ
มันต้องมีน้ำพริกทำน้ำยาใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้นะว่าพริกแกงทั่วไปไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นน้ำพริกน้ำยาบอกเขาค่ะแล้วเขาก็จะเอาพริกน้ำยาให้ใช่ไหมคะ
พริกน้ำยา
เนี่ยเราก็เอาพริกน้ำยาเราก็ผัดไปนะคะผัดจนกว่าจะแตกมันนะคะ แล้วเราค่อยไปใส่เนื้อปลานั้นนะคะผัดไปก่อนนะคะผัดไปค่ะ เอาละค่ะนี่ฮะ แตกมันอย่างนี้แล้วนะคะเนี่ยหน้าอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะไปใส่ในหม้อหางกะทิที่เราเอาปลาตำปลาใส่ไว้แล้วอะค่ะนะคะเนี่ยเดี๋ยวป้าลินจะไปใส่หม้อหางกะทินะคะ ไปค่ะ เราก็จะยกตั้งเตานะคะ ไปค่ะ นี่นะคะเราเอาพริกที่เราผัดเมื่อกี้ค่ะเรามาใส่ในหม้อหางกะทินะคะที่มีปลาอยู่แล้วนะคะนี่แหละค่ะก็จะเป็นน้ำยาอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะเกลือมาค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะเนี่ยเราก็ชิมดู เดี๋ยวให้เกลือละลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิมดูว่าโอเคยัง ก็มีแค่เค็มๆเท่านั้นนะคะไม่มีอย่างอื่นเค็มๆแล้วก็มันกะทิ นะคะ
นี่เป็นขนมจีน
น้ำยา
น้ำยานะครับน้ำยา
น้ำยาขนมจีนนะคะเนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็จะอร่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
เนี่ยแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวก็จะเป็นน้ำยาถ้ามันเข้ากันดีเรียบร้อยก็อร่อยแล้วก็เป็นน้ำยา
เพราะ นี่สัดส่วนหม้อนี้เบอร์อะไรนะครับเนี่ย
โอ้ไม่ได้ทำเป็นหม้อนี่ปรินทำปลา 2 โลไม่คุณไม่กะปลา2
ครึ่งหม้อ ปลา 2 โลใช่ไหม
โลกะทิ2ปลา2กะทิ2อะไรเงี้ยฮะ
แต่ก็ดูเยอะนะ
ใช่ค่ะเนี่ยแค่นี้แหละเนี่ยเราทำทานกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย พอเรากุดทานเนี่ยค่ะเนี่ยปลา2 โลแค่นี้
อืมกะทิหัวกะทิกับหางกะทิอย่างละ2
ใช่ค่ะ
โลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หัวกับหางเนี่ยบอกเขาไปเลย2 โลแล้วเขาจะชั่งให้เลยเขาแยกเองเขาแยกให้เราเองแล้วเราก็หัวมาผัดพริกเนี่ยเอาหัวมาพริกผัดพริกแล้วหางเราก็ใส่เนื้อปลาเมื่อกี้แล้วพอผัดพริกเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย
อ๋อ ผัดพริก เทคนิคอยู่ตรงไหนอะครับ น้ำยามีเทคนิคไหมครับ
ไม่มีอะค่ะเพราะว่า
เอาเหมือนนี้เลยทำวิธีทำเหมือนอย่างที่ให้ดูเนี่ยเลยฮะ
มันง่ายเนี่ยอย่างนี้เลยฮะอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
อร่อยก็อร่อยกันเลย
สไตล์พลินนะ
สไตล์พรินนะคุณนะ อย่าไปแข่งกับใครนะสไตล์พรินแล้วกัน เนี่ยแค่นี้เลย แต่ถ้าบางคนเขาอยากจะใส่ผงชูรสก็ใส่ไปเลยนะคะไม่ว่ากัน เพราะว่าบางคนเขาทานบางคนไม่ทานแต่ถ้าอยากใส่ใส่เลยค่ะรสดีผงชูรสอะไรก็ใส่ไปได้ค่ะใส่ไปได้ นี่แหละค่ะแค่นี้ค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวอีกประมาณสักกี่นาที
เคี่ยวให้มันเข้ากัน โอ้อย่าถามว่ากี่นาทีเอาเป็นว่าถ้าคุณเห็นว่ามันนัวกันดีแล้วมันดีแล้วฮะแล้วคุณก็ปิดได้เลยแต่ถ้าใครทำค้างคืนไว้อุ่นอย่าลืมก่อนนอนอุ่นนะคะเพราะว่าหน้าร้อนทุกหน้าร้อนเนี่ยน้ำยาถ้าใครไม่อุ่นตอนก่อนนอนจะเสียเลย
อ๋อนัวใช่ไหม อ๋อ
คุณทำมาเท่าไหร่คุณก็จะเสียเลยเพราะนั้นก่อนนอนยังไงก็ต้องอุ่น
อุ่นให้เดือดใช่ไหมฮะ
ถ้าจะบอก ให้เดือดพานๆเลยถ้าบางคนเขาบอกอุ้ยฉันอุ่นแล้วเมื่อตอนเย็นยังไม่พอค่ะก่อนนอนอุ่นอีกรอบนะคะเพราะความหน้าร้อนเนี่ยค่ะจะทำให้น้ำยาเสีย
อ๋อเป็นกะทิด้วยใช่ไหม
ต้องอุ่นก่อนนอน ต้องอุ่นก่อนนอนนะคะยังไงก็ต้องอุ่นก่อนนอน
แล้วเช้าสมมติเช้ามาครับ
เดี๋ยว
เช้ามาต้องอุ่นอีกไหม
มันลืมใส่นี่อ่ะกระชาย เอาค่ะใส่กระชายหน่อยใส่กระชายอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราบอกเมื่อเช้าที่ปรินบอกอ่ะ
มีอีก
ก็มีกระชายมีพริกมีเกลือมีปลาเค็มใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ใส่กระชายลงไปแค่นั้นแล้วค่ะ
กระชายเท่าไหร่นะครับ
กระชายเนี่ยคุณต้องดมเลยเนี่ยเดี๋ยวปรินจะชิมดูว่ากลิ่นกระชายมีหรือยังนะคะถ้ามีแล้วเราก็พอแต่ถ้ายังไม่มีเราก็ใส่ไปได้อีกนะคะเนี่ยกระชายเป็นของหอมนะคะใส่มากก็ได้
กระชายปั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ต้องประยุกต์แล้วเมื่อก่อนนี้ปรินต้องขูดเองนะแล้วก็ตำเองโอ้ยตายแล้วยากมาก
บางชนิดใช้บางอุปอะไรอ่ะ บางอย่างใช้ตามบางอย่างใช้ปั่นก็ได้ใช่ไหมครับแล้วแต่ใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ปรินก็สั่งเลย สั่งเลยค่ะ ก็ได้อยู่นะ
ให้ได้กลิ่นกระชายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะได้กินกระชายอะคุณซื้อมาแล้วก็ พยายาม ทยอยทยอยใส่ว่าแค่ไหนแค่ไหน แล้วมันก็หอมนะพอหอมมันก็โอแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวจนกว่าจะเข้ากันดีนะคะ
มันจะข้นๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะอร่อยเนี่ยพอไปร้านขนมจีนนะโอ้ตายแล้วอร่อยอะไรอย่างนี้เลยนี่นะคะอร่อยค่ะ เนี่ยเคี่ยวไปค่ะเคี่ยวไป ในแค่นี้ค่ะมันก็เป็นน้ำยาแล้วนะคะเอาเคี่ยวไป
จริงๆแล้วคือเสร็จแล้วขั้นตอนมีนี้แต่
ที่จริงมันมีแค่นี้แหละค่ะแล้วก็คุณก็เคี่ยวไปเคี่ยวให้มันเข้าเข้าเข้ากันดีแล้วถ้ามันน้ำแห้งคุณก็เติมกะทิเข้าไปอีก ถ้าแห้งคุณก็เติมกะทิเข้าไปเพราะกะทิก็จะช่วยให้ ที่มันแห้งมันจะไม่แห้งหรือว่ามันเขาเรียกว่าข้นเกินข้นเกิน ถ้าเห็นข้นเกินเอากะทิมาเติมนะคะเติมเข้าไป เนี่ยแล้วคุณก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะแค่นี้ค่ะนี่ก็เป็นน้ำยาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้นอีกสักทีนึงนะฮะก็เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ใช่เนี่ยเคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันตอนข้นๆอีกทีนะคะ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะน้ำยา ปลาช่อนนะคะ น้ำยาปลาช่อน
อันนี้เคี่ยวไปเรื่อยๆตอนนี้ได้แล้วใช่ไหมครับประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ใช่ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆได้ประมาณนั้นนะเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะ
อ๋อเนี่ย ถ้าหน้าตาประมาณนี้ถือว่าโอเคละ
หน้าตาประมาณนี้ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
คือน้ำจะข้นๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ น้ำข้นๆนะคะมันก็เดือดไปเรื่อยค่ะ
อ๋อโอเค เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เตรียมไว้ทานขนมจีนนะคะ
นะครับ
เสร็จแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ